สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีพระพุทธวจนะบทหนึ่งที่เอ่อต้องบอกว่าทรงพลังมากๆเลยนะคะ มาชวนคุยกันเป็นคำสอนที่เปรียบเทียบความทุกข์ของคนที่รู้แจ้งธรรมแล้วนะคะ ว่าเหลือแค่นิดเดียวจริงๆ เหมือนฝุ่นติดปลายเล็บ
ครับ เทียบกับกองทุกข์ที่เอ่อท่านได้ดับไปแล้ว ซึ่งมันใหญ่เท่ากับมหาปฐพีหรือแผ่นดินทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ฟังครั้งแรกก็ทึ่งเลยนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า อุปมาเรื่องฝุ่นปลายเล็บเนี่ยมีความหมายจริงๆว่ายังไง แล้วการรู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ยมันเปลี่ยนอะไรได้มากมายขนาดนั้นเลยหรอคะ
ครับผม เรื่องนี้มาจากในคำสอนเลยนะครับ ที่พระพุทธองค์เอ่อทรงใช้ปลายนิ้วหรือปลายเล็บเนี่ยช้อนฝุ่นขึ้นมานิดหน่อย
นิดเดียวจริงๆ
ครับ แล้วก็ตรัสถามภิกษุที่อยู่ตรงนั้น ว่าเนี่ยไอ้ฝุ่นที่ติดปลายเล็บนี่กับแผ่นดินทั้งหมดมหาปฐพีเนี่ยอะไรมันเยอะกว่ากัน
ซึ่งคำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าแผ่นดินมันต้องเยอะกว่าแบบเทียบกันไม่ได้เลย
ใช่ครับ เทียบไม่ได้เลย แล้วตรงนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญ คือฝุ่นปลายเล็บเนี่ยพระพุทธองค์เปรียบเหมือนกับทุกข์ที่เหลืออยู่ของใครครับ ของอริยสาวกผู้มีสัมมาทิฏฐิ คือคนที่เข้าใจความจริงแล้ว หรือที่เราเรียกว่าผู้รู้แจ้งอริยสัจสี่แล้วนั่นเอง ส่วนมหาปฐพีก็คือภาพของกองทุกข์ที่มันใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่ขนาดนั้น
ๆครับ ที่ท่านดับไปแล้วในเอ่อการเวียนว่ายตายเกิดที่ผ่านมาทั้งหมด ในคำสอนถึงกับใช้คำว่า ทุกข์ที่เหลืออยู่น้อยนิดเนี่ยมันไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้ เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งกาลภาค
กาละภาค
ครับคำว่ากาลภาคนี่คือเศษส่วนที่เล็กมากๆ เล็กจนแบบเทียบไม่ได้เลยกับทุกข์ที่ท่านดับไปหมดแล้ว
อือหือเป็นภาพที่แบบชัดเจนมากแล้วก็ทำให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี่มันยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ แล้วคำสอนนี้เจาะจงถึง เอ่ออริยสาวกกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะหรือว่าหมายถึงผู้รู้แจ้งทุกคน
คำสอนนี้จริงๆแล้วชี้เฉพาะไปที่สภาวะของโสดาบันครับ
อ๋อโสดาบัน
สัตตะขัตตุปรมะ คือท่านที่จะกลับมาเกิดในกามภูมินี้อย่างมากที่สุดก็ไม่เกินเจ็ดชาติ แล้วก็จะดับทุกข์โดยสิ้นเชิง
ไม่เกินเจ็ดชาติเท่านั้น
ครับผม แล้วเหตุผลที่ทุกข์ของท่านเหลือน้อยนิดเหมือนฝุ่นปลายเล็บ ก็เพราะว่าท่านได้เอ่อประจักษ์ความจริงแล้ว คือเห็นอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้ง
เห็นสี่ข้อนั้นเลย
ใช่ครับ เห็นว่านี่แหละทุกข์ นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ นี่คือความดับไม่เหลือของทุกข์ แล้วก็นี่คือหนทางที่จะทำให้ไปถึงความดับทุกข์นั้น การรู้ความจริงชุดนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย ที่ทำให้กองทุกข์มหาศาลมันพังทลายลงไป เหลือแค่นิดเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือการเห็นความจริงสี่ประการนี้เองที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสุดๆ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้นะคะ ว่าทำไมต้องใช้การเปรียบเทียบที่มันดูเอ่อยิ่งใหญ่ต่างกันสุดขั้วขนาดนี้เลย มีนัยยะอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ พระพุทธองค์ก็ทรงมีอุปมาอื่น ๆ ที่คล้าย ๆ กันนี้อีกนะครับ เพื่อจะตอกย้ำประเด็นเดียวกันนี้แหละ
อ๋อ มีอีกเหรอคะ
ครับ เช่นเปรียบทุกข์ที่เหลือเหมือนเม็ดกรวดเล็ก ๆ แค่ เจ็ด เม็ดเทียบกับทุกข์ที่ดับไปแล้วซึ่งใหญ่เท่าภูเขาหิมาลัยเลย
โห หิมาลัยเลย
หรือบางทีก็เปรียบเหมือนน้ำแค่สองสามหยด เทียบกับน้ำในมหาสมุทรทั้งหมด
ต่างกันลิบลับเลยนะคะ
ใช่ครับ การใช้ภาพเปรียบเทียบที่มันต่างกันมาก ๆ แบบเนี้ยผมคิดว่าเป็นการเน้นให้เห็นถึงประโยชน์อันใหญ่หลวงที่ได้จากการรู้แจ้งธรรม แล้วก็ให้เห็นว่าเอ่อทุกข์ที่เราเคยแบกกันมาในสังสารวัฏเนี่ยมันมหาศาลขนาดไหนโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย พอเห็นภาพนี้แล้ว มันก็เกิดกำลังใจเกิดความไม่ประมาทที่จะปฏิบัติธรรมต่อนะครับ
ฟังดูแล้วการรู้แจ้งหรือเห็นธรรมนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงสเกลของความทุกข์ในชีวิตเราไปเลยจริง ๆ คำสอนยังบอกด้วยนะคะว่า การรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรม กับการได้เฉพาะซึ่งธรรมจักษุหรือดวงตาเห็นธรรมเนี่ยมันเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงเลย แต่ทีนี้การรู้การเข้าใจแค่ตามทฤษฎี อ่านฟังคิดตามอย่างเดียว มันพอไหมคะสำหรับประโยชน์อันใหญ่หลวงที่ว่านี้
อืม อันเนี้ยสำคัญเลยครับ คือยังไม่พอครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่พระพุทธองค์ทรงกระตุ้นเตือนอยู่เรื่อยๆว่า พึงประกอบโยคกรรม
โยคกรรม
ครับคำว่าโยคกรรมในบริบทนี้ หมายถึงการลงมือปฏิบัติธรรมจริง ๆ การฝึกฝนจิตใจตามหนทางที่ทรงสอนไว้ ไม่ใช่แค่ฟัง คิด หรือเชื่อตามเฉย
ไม่ใช่แค่เข้าใจในหัว
ๆ ใช่ครับ ต้องลงมือทำให้มันเกิดความรู้แจ้งประจักษ์ขึ้นมาในใจตัวเอง การเข้าใจด้วยการคิดการพิจารณาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆครับ แต่การจะเข้าถึงประโยชน์อันใหญ่หลวงที่ว่าจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการลงมือปฏิบัติจนเห็นผลด้วยตัวเอง
ชัดเจนเลยค่ะ เหมือนกับว่าการฟังการอ่านคำสอนก็เหมือนเราได้แผนที่มา แต่การประกอบโยคกรรม คือการที่เราต้องออกเดินทางจริง ๆ เพื่อให้ไปถึงจุดหมายนั้น
ถูกต้องเลยครับ สรุปแล้วเนี่ยแก่นสำคัญของคำสอนเรื่องฝุ่นปลายเล็บนี้ก็คือ การบรรลุธรรมขั้นต้น อย่างโสดาบัน ซึ่งมันเกิดจากการเข้าใจอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้เนี่ยสามารถลดทอนทุกข์ในอนาคตลงไปได้มหาศาลจริง
มหาศาลแบบเทียบไม่ติด
ๆ ครับ ชนิดที่ว่าทุกข์ที่เหลืออยู่มันแทบไม่มีนัยสำคัญอะไรเลย เมื่อไปเทียบกับกองทุกข์ในอดีตที่ได้ดับสิ้นไปแล้ว นี่คือพลังของปัญญา พลังของความเห็นที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐินั่นเองครับ
น่าทึ่งมากจริง ๆ ค่ะ ฟังแล้วก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อแค่การเริ่มต้นเห็นความจริงด้วยปัญญาขั้นต้นเนี่ย มันลดทุกข์ลงไปได้มากมายมหาศาลขนาดนี้แล้ว ถ้าอย่างนั้นการที่เราตั้งใจ ลงมือปฏิบัติโยคกรรมอย่างจริงจังตามคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อไป มันจะนำไปสู่การปลดเปลื้องความทุกข์ที่สมบูรณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้อย่างไรบ้าง อันนี้คงเป็นสิ่งที่เราต้องนำไปเอ่อใคร่ครวญแล้วก็แสวงหาคำตอบด้วยตัวเองกันต่อนะคะ
ครับผม เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เรานำกลับไปพิจารณาต่อยอดได้ดีเลยครับ
ที่ท่านเคยตรัสไว้ว่าเอ่อผลของการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา หรือสามัญญผลเนี่ยเทียบกันไม่ได้กับในลัทธิอื่นอ่าพอฟังแบบนี้ก็ชวนสงสัยนะคะว่าทำไมมันถึงได้เอ่อต่างกันมากขนาดนั้นเลย
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ
ค่ะ จะดูจากอุปมาอุปไมยที่เอ่อพระพุทธองค์ทรงใช้ไว้ได้แบบเห็นภาพมากๆเลยค่ะ เพื่อทำความเข้าใจความพิเศษของการบรรลุธรรมในพุทธศาสนาตามที่พระพุทธวจนะท่านชี้ไว้นะคะ
ครับผม
ก็คือคืออยากทำความเข้าใจว่าทำไมคำสอนถึงเปรียบความต่างนี้เหมือนแบบภูเขาลูกใหญ่กับก้อนกรวดเล็กๆ แล้วอะไรคือเอ่อหัวใจสำคัญที่ทำให้มันต่างกันมหาศาลขนาดนี้ได้นะ
ครับ น่าสนใจมากครับ
ในพระพุทธวจนะนะคะ มีการเปรียบเทียบไว้แบบนี้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามกันนะคะว่าเอ่อมีคนโยนก้อนกรวดขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียวสักเจ็ดเม็ดโยนเข้าไปที่ภูเขาหลวงสิเนรุ หรือที่เราคุ้นๆกันว่าเขาพระสุเมรุนะคะ แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงถามไม่ง่ายเลยว่าอ้าวแล้วระหว่างกรวดเจ็ดเม็ดเนี้ยกับภูเขาสิเนรุทั้งลูกอะไรมันใหญ่กว่ากัน
ครับ ซึ่งคำตอบตามคำสอนก็เอ่อชัดเจนมากอยู่แล้วนะครับว่าภูเขาสิเนรุเนี่ยย่อมใหญ่กว่าชนิดที่แบบเทียบกันไม่ได้เลย กรวดหินเจ็ดเม็ดนั่นมันเล็กน้อยมากๆครับคำสอนถึงกับบอกว่าเมื่อเทียบกับภูเขาสิเนรุแล้วเนี่ยกรวดเหล่านั้นย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนของภูเขาสิเนรุเลยด้วยซ้ำไปครับ
โห ไม่ถึงส่วนในแสนเลยเหรอคะ เป็นภาพที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ และตรงเนี้ยแหละค่ะคือจุดที่เอ่อการสนทนาเราจะเข้มข้นขึ้น
ครับ
เพราะว่าอุปมานี้มันไม่ใช่แค่เรื่องขนาดวัตถุนะคะ
ครับ
พระพุทธองค์กำลังใช้ภาพนี้เพื่อให้เราเห็นความต่างในเชิงคุณภาพ กรวดเจ็ดเม็ดอะค่ะ ในคำสอนท่านอธิบายว่าก็เปรียบเหมือนกับเอ่อคุณวิเศษหรือความสำเร็จบางอย่าง ที่สมณพราหมณ์หรือผู้ปฏิบัติในแนวทางอื่นๆ นอกพุทธศาสนาเขาอาจจะบรรลุได้
อืมอืม
อาจจะเป็นความสงบ สมาธิ หรือความสามารถพิเศษบางอย่าง แต่ภูเขาหลวงสีเนรุอันยิ่งใหญ่นั่นน่ะสิคะ คืออุปมาของการบรรลุธรรมที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก เป็นผลสำเร็จที่เหนือกว่าของอริยสาวกในพระพุทธศาสนา
ครับ
ที่สำคัญมากๆเลยคือต้องเป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิ
อ๋อสัมมาทิฏฐิ
ใช่ค่ะ ความเห็นที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง
โห การเปรียบเทียบสเกลมันต่างกันลิบลับเลยนะครับภูเขาทั้งลูกกับกรวดไม่กี่เม็ดเนี่ย
ใช่ค่ะ ต่างกันมาก คือท่านกำลังชี้ให้เห็นว่าผลที่เกิดจากการปฏิบัติที่วางอยู่บนฐานของสัมมาทิฏฐิเนี่ย มันไม่ใช่แค่ดีกว่านิดหน่อยนะคะ
ครับ
แต่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ในเชิงคุณภาพ ในเชิงศักยภาพที่จะพาเราหลุดพ้นจากทุกข์ได้จริงๆ
อืมอืม
เป็นความต่างที่แบบมหาศาลจนเทียบกันไม่ได้เหมือนที่ท่านว่านั่นแหละค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วแสดงว่าหัวใจสำคัญเลยที่สร้างความแตกต่างระดับภูเขากับกรวดเนี่ยก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องนี่เองสินะครับ
ใช่เลยค่ะ ตัวนี้เลย
ไม่ใช่แค่ว่าพยายามมากหรือปฏิบัตินานอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ
แล้วเนี่ยพระพุทธวจนะมีขยายความไหมครับว่าสัมมาทิฏฐิในบริบทนี้มันเจาะจงไปที่ความเข้าใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษที่ทำให้ผลมันยิ่งใหญ่ได้ขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะท่านก็เชื่อมโยงไว้ชัดเจนนะคะ พอเปรียบเทียบเสร็จท่านก็สรุปเลยว่า ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน
ครับ
อริยสาวกพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิก็คือสัมมาทิฏฐินั่นแหละค่ะ ได้รู้ยิ่งซึ่งธรรมตามที่เป็นจริงแล้ว เป็นผู้มีการบรรลุอันใหญ่หลวงอย่างนี้
อืม
เป็นผู้มีความรู้ยิ่งอันใหญ่หลวงอย่างนี้
การบรรลุอันใหญ่หลวงความรู้ยิ่งอันใหญ่หลวง
ใช่ค่ะ คำนี้สำคัญมาก ใหญ่หลวงนี่ไม่ได้หมายถึงแค่เอ่อได้ฤทธิ์หรือสงบแป๊บๆนะคะ
ครับ
แต่มันหมายถึงปัญญาค่ะ ปัญญาที่หยั่งรู้ความจริงสูงสุด
อ๋อปัญญา
คือการเข้าใจในอริยสัจสี่ เข้าใจเรื่องกรรม การเวียนว่ายตายเกิด เข้าใจกฎไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน
เข้าใจเลย
การมีสัมมาทิฏฐิก็เหมือนเรามีแผนที่ที่ถูกต้องนะคะ มันถึงจะนำไปสู่เป้าหมายคือการดับทุกข์ได้จริงๆ
ครับผม
นี่แหละค่ะ คือความยิ่งใหญ่ระดับภูเขาสิเนรุที่การปฏิบัติในแนวทางอื่นที่อาจจะขาดความเห็นตรงนี้ไปเนี่ย มันให้ผลเทียบกันไม่ได้เลย
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับสรุปก็คือพระพุทธวจนะตอนนี้ใช้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆเห็นภาพชัดเจนจริงๆเพื่อจะย้ำว่าการปฏิบัติในพุทธศาสนาที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นแกนหลักเนี่ยมันนำไปสู่ผลลัพธ์คือปัญญาการหลุดพ้นที่ยิ่งใหญ่มีคุณค่าเหนือกว่าผลสำเร็จอื่นๆจากแนวทางอื่นแบบเทียบกันไม่ได้เลยจริงๆเหมือนภูเขากับกรวดเจ็ดเม็ดนั่นแหละครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ และพอเราเห็นพลังของความเห็นที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิแล้วนะคะ ว่ามันสร้างความแตกต่างได้มหาศาลขนาดนี้
ครับ
มันก็น่าจะชวนให้เรากลับมามองตัวเองนะคะว่า เอ๊ะแล้วในฐานะที่เราสนใจคำสอนเนี่ย เราจะเริ่มตรวจสอบหรือค่อยๆ พัฒนาความเห็นของเราเอง ให้มันถูกต้องชัดเจน สอดคล้องกับหลักการที่ท่านชี้แนะไว้ได้ยังไงบ้าง
อืมนั่นสินะครับ
บางทีจุดเริ่มต้นอาจจะไม่ใช่การไปแสวงหาผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทันทีก็ได้นะคะแต่อาจจะเป็นแค่การค่อยๆตั้งคำถาม พิจารณามุมมองพื้นฐานที่เรามีต่อโลกต่อชีวิต ให้มันค่อยๆ ขยับเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นทีละนิดทีละน้อย
ครับ หัวข้อหลักๆ ของเราวันนี้ก็คืออริยมรรคมีองค์ แปด แต่มันไม่ใช่แค่รายการ แปด ข้อให้ท่องจำเฉยๆนะครับ เราจะมาดูว่าแต่ละองค์ประกอบเนี่ยมันเชื่อมกันยังไง มันเป็นระบบที่แบบค่อนข้างสมบูรณ์เลย เป้าหมายก็คือ อยากจะกลั่นเอาแก่นจริง ๆ กับวิธีปฏิบัติที่เราพอจะเอาไปใช้ได้ มาทำความเข้าใจกันให้ลึกซึ้งขึ้น เอาละครับ มาลองดูกันว่าทั้ง แปด ทางนี้มันทำงานด้วยกันยังไง ก็อย่างที่พระพุทธวจนะท่านว่าไว้นะครับ อริยมรรคมีองค์ แปด เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นหนทางอันประเสริฐเลย เพราะว่าเป็นทางที่เอ่อนำไปสู่ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์จริง
ใช่ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ที่เป็นเหมือนรากฐานจริง ๆ ก็คือความเห็นชอบหรือสัมมาทิฏฐิ อันนี้ไม่ใช่แค่เชื่อนะคะ แต่คือความเข้าใจที่ถูกต้องจริง ๆ ค่ะ เข้าใจเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วก็ความดับทุกข์ รวมถึงหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์หรือที่เราคุ้นกันว่าอริยสัจสี่นั่นเองค่ะ
อะไรที่ทำให้ความเห็นนี้มันชอบ หรือว่ามันมันถูกต้องขนาดนั้นครับ
สัมมาทิฏฐิจริง ๆ คือปัญญาเลยนะคะ ที่เห็นตามความเป็นจริง อย่างเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็เข้าใจอริยสัจสี่อย่างชัดเจน ที่สำคัญก็เพราะมันเหมือนเข็มทิศนำทาง ถ้าเข็มทิศเราเพี้ยนไปนิดเดียว การเดินทางที่เหลือมันก็อาจจะหลงทางได้เลยค่ะ ความเข้าใจที่ถูกเนี่ยมันจะไปกำจัดความเห็นผิดๆที่เป็นต้นตอของทุกข์ออกไปได้ อย่างความเชื่อว่าทุกอย่างบังเอิญ หรือการยึดมั่นในตัวตนแบบผิดๆนะคะ
อืม เข้าใจแล้วครับ พอมีเข็มทิศแล้ว ทีนี้มันก็นำไปสู่ความดำริชอบ หรือสัมมาสังกัปปะ ซึ่งก็คือการปรับความคิดในใจเราให้มันถูกทางไปด้วย ก็จะมีเรื่องความคิดออกจากกาม ความคิดไม่พยาบาท แล้วก็ความคิดไม่เบียดเบียน เอ่อ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือต้องชำระความคิดเราก่อนเลย
แล้วพอความคิดเรามันปลอดโปร่งจากพวกความโลภ ความโกรธ ความหลงนะคะ มันก็จะเป็นพลังส่งต่อไปยังการกระทำทางกายทางวาจาของเราด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มศีลนะคะ ก็จะมีวาจาชอบหรือสัมมาวาจา ก็คือเว้นการพูดสี่อย่าง ไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียดยุยง ไม่พูดคำหยาบ และก็ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้ประโยชน์ค่ะ
โอ้โห เรื่องวาจาชอบนี่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ บางทีเราอาจจะเผลอพูดเล่น นินทาเล็กๆ น้อยๆ มันดูเหมือนไม่เป็นไร แต่จริง ๆ แล้วมันก็คือการสร้างความไม่สงบให้ตัวเองกับคนอื่นเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันส่งผลกระทบเสมอค่ะ ต่อมาในกลุ่มศีลนะคะ ก็คือการงานชอบหรือสัมมากัมมันตะ อันนี้ก็คือการกระทำทางกายที่ดีงาม เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ หรือเอาของที่เขาไม่ได้ให้มานะคะ แม้จะเล็กน้อยก็ตาม แล้วก็ไม่ประพฤติผิดในกาม แล้วก็สุดท้ายในหมวดนี้คืออาชีวะชอบ สัมมาอาชีวะ ก็คือหาเลี้ยงชีพด้วยวิธีสุจริต ไม่ไปโกงใคร ไม่หลอกลวงใคร ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม การปฏิบัติในหมวดศีลทั้งหมดนี้ค่ะ มันจะสร้างความสงบให้ชีวิตเรานะ ไม่เบียดเบียนใคร เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆค่ะ
ครับ พอมีศีลเป็นพื้นแล้วเอ่ออะไรเป็นตัวขับเคลื่อนต่อครับ ให้การปฏิบัติมันเดินหน้าไปได้ คำตอบก็น่าจะอยู่ในความเพียรชอบ หรือสัมมาวายามะนะครับ อันนี้ผมว่าสำคัญเลย เหมือนเป็นเครื่องยนต์เลย ก็คือต้องพยายามในสี่ด้านใช่ไหมครับเอ่อเพียรระวังบาปที่ยังไม่เกิด ละบาปที่เกิดแล้ว แล้วก็เพียรสร้างกุศลที่ยังไม่มี กับรักษากุศลที่มีแล้วให้มันดีขึ้นไปอีก คือต้องลงมือทำจริง ๆ
ใช่ค่ะ พอมีเครื่องยนต์ มีความเพียรแล้วก็ต้องมีการฝึกจิตโดยตรงค่ะ สัมมาสติ คือการมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันจริง ๆ ไม่ฟุ้งไปอดีต ไม่ลอยไปอนาคต รู้ว่าตอนนี้กายเราเป็นยังไง เช่น ลมหายใจหรือการขยับตัว รู้สึกยังไง สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ แล้วก็รู้ทันความคิดอารมณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในใจเรา คือเห็นทุกอย่างตามที่มันเป็นจริง ๆ ค่ะ ไม่ถูกกิเลสครอบงำ
อือหือ แล้วขั้นสุดท้ายล่ะครับ ของการฝึกจิตเพื่อให้มันมีพลัง มีความสงบจริง ๆ คืออะไรครับ
ขั้นสุดท้ายก็คือความตั้งใจมั่นชอบค่ะ สัมมาสมาธิ อันนี้คือการพัฒนาจิตให้มันสงบแน่วแน่เลยนะคะ ตั้งมั่นอยู่กับสิ่งเดียวไม่ฟุ้งซ่าน ก็คือการฝึกสมาธินี่แหละค่ะ ให้จิตมันสงบลึกซึ้งขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งในพระพุทธวจนะท่านก็จะอธิบายสภาวะจิตที่ละเอียดขึ้นไปเป็นระดับที่เรียกว่าฌานนะคะ ตั้งแต่ขั้นที่จิตเริ่มสงบจากสิ่งรบกวนภายนอก ไปจนถึงขั้นที่จิตนิ่งมาก มีสติบริสุทธิ์อยู่กับอุเบกขา คือวางเฉยได้ ไม่ยินดียินร้าย เป็นจิตที่มีพลังมากๆ พร้อมจะใช้ในทางปัญญาต่อไปค่ะ
โห พอฟังทั้งหมดแล้ว เออมันเห็นภาพชัดเลยนะครับ ว่าทุกอย่างมันมันเกี่ยวกันหมดเลย
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมนะคะ จะเห็นเลยว่าทั้ง แปด องค์ประกอบเนี่ยทำงานประสานกันหมดเลยค่ะ คือเริ่มจากความเห็นชอบ เป็นแสงนำทางใช่ไหมคะ แล้วก็นำไปสู่สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ แล้วก็จะส่งผลไปที่การกระทำทางกายวาจาที่ดีงาม ในกลุ่มศีลก็คือ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ โดยมีสัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เป็นเหมือนเครื่องยนต์คอยขับเคลื่อน แล้วก็ทำให้เกิดการฝึกสัมมาสติความระลึกชอบอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ แล้วจิตที่นิ่งมีพลังจากสมาธินี่แหละค่ะ มันก็จะย้อนกลับไปเสริมปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิให้มันคมชัดลึกซึ้งขึ้นไปอีก เป็นวงจรเลยค่ะ พัฒนาทั้งศีล สมาธิ ปัญญาไปพร้อมๆกัน
สุดยอดเลยครับ สรุปแล้วเอ่ออริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยก็ไม่ใช่แค่หลักธรรมให้เราท่องจำหรือเรียนรู้เฉยๆ แต่มันคือแผนที่เดินทางเลยนะครับ ที่ละเอียดแล้วก็ปฏิบัติได้จริงด้วย มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย เพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงจิตใจเราจริง ๆ แล้วก็นำทางเราไปสู่เป้าหมายสูงสุด ก็คือความดับทุกข์นั่นเอง
ค่ะ ทีนี้มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า อืม ลองคิดดูเล่น ๆ ก็ได้ค่ะว่า แม้เป้าหมายสูงสุดเรื่องดับทุกข์มันอาจจะดู เอ่อไกลตัวสำหรับบางคนหรืออาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่แค่การเริ่มฝึกสักองค์ประกอบเดียวก่อนในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เช่น ลองตั้งใจฝึกวาจาชอบดู พยายามลดการพูดที่ไม่ดีไม่สร้างสรรค์ลง หรือลองเอาความเพียรชอบ มาใช้กับการเอาชนะนิสัยเล็ก ๆ น้อยๆที่ไม่ดีของตัวเองดูสักอย่างหนึ่ง แค่การเริ่มต้นง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตของเรา ให้สงบสุขขึ้น ให้เข้าใจอะไรๆมากขึ้นได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจนะคะคำว่าสังโยชน์เนี่ยค่ะ มันคืออะไรกันแน่คะ แล้วทำไมถึงสำคัญค่ะ
ครับ สังโยชน์เนี่ยถ้าพูดง่ายๆ ก็คือเครื่องผูกมัดใจเรานี่แหละครับ หรือจะเรียกว่าเป็นกิเลสอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ที่มันเอ่อผูกมัดสัตว์ไว้กับการเวียนว่ายตายเกิดทำให้เราไม่หลุดพ้นไปสักที ซึ่งในพระพุทธวจนะเนี่ยท่านก็ได้แบ่งสังโยชน์สิบตัวนี้ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่นะครับ
อ๋อ มีแบ่งกลุ่มด้วยเหรอคะ
ครับ กลุ่มแรกเรียกว่าโอรัมภาคียะสังโยชน์มี ห้า ข้อแรกเป็นเครื่องผูกมัดแบบเอ่อเบื้องต่ำหรือระดับต้นๆ แล้วก็อีกกลุ่มคืออุทธัมภาคียะสังโยชน์อีก ห้า ข้อ อันนี้จะละเอียดขึ้นไปอีก เป็นเครื่องผูกมัดในระดับสูงขึ้นไปครับ
โห มีแบ่งเป็นเบื้องต่ำเบื้องสูงอย่างนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แสดงว่าการจะก้าวข้ามไปได้ก็ต้องไปทีละขั้นทีละ step อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มที่ ห้า ข้อแรกกันก่อนเลยดีไหมคะ กลุ่มเบื้องต่ำเนี่ยค่ะ
ได้ครับ โอรัมภาคียะสังโยชน์ห้าประการแรกนะครับ ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ก็จะมี หนึ่ง สกายทิฏฐิ อันนี้คือความเห็นผิดว่ากายกับใจนี้เป็นตัวตนของเราจริง ๆ เป็นเราเป็นของฉันนะครับ
อืม
ความเข้าใจผิดตรงนี้แหละครับ ที่เป็นแบบว่ารากฐานของความยึดติด ความทุกข์ต่าง
ค่ะ อันนี้พอจะนึกภาพออกเลย
ๆ ครับผมสองคือ วิจิกิจฉา
วิจิกิจฉา
ครับ คือความลังเลสงสัยเอ่อสงสัยในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สงสัยในคำสอนต่างๆ นะครับ ทำให้เราไม่มั่นใจ ไม่กล้าลงมือปฏิบัติเต็มที่
เอ๊ะ แต่ความสงสัยนี่ทำไมถึงเป็นเครื่องผูกที่สำคัญขนาดนั้นล่ะคะ มันดูเหมือนเป็นแค่ความคิด
อืม เพราะว่าความสงสัยนี่แหละครับ ที่มันเหมือนกับคอยดึงเราไว้ ไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้าได้เต็มที่ คือเหมือนเราจะข้ามสะพาน แต่ก็มัวแต่สงสัยว่า เอ๊ะ มันจะแข็งแรงพอหรือเปล่า จะข้ามดีไหม ก็เลยไม่ได้ข้ามสักทีเนี่ยครับ มันทำให้เสียโอกาสพิสูจน์ความจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันหยุดเราตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย
ใช่ครับ สาม คือ สีลัพพัตตปารามาสอันนี้คือการยึดมั่นในศีลหรือข้อปฏิบัติแบบผิด
แบบผิดๆนี่คือยังไงคะ
ๆ คือเชื่อแบบงมงาย หรือแค่ทำตามๆกันไป โดยไม่เข้าใจเป้าหมายจริง ๆ ว่าปฏิบัติไปเพื่ออะไร เพื่อขัดเกลากิเลสยังไงนะครับ คิดว่าแค่ทำทำไปก็พอแล้ว จะพ้นทุกข์ได้เอง
อืมอืมค่ะ
สี่ คือกามฉันทะ อันนี้ค่อนข้างตรงตัวคือ ความพอใจความอยาก ความติดใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่มันน่าเพลิดเพลินทั้งหลาย
ค่ะ
และ ห้า พยาบาท อันนี้ก็คือความคิดปองร้าย ความโกรธ ความแค้น ความไม่พอใจที่มันฝังอยู่ในใจเรา
ฟังดูแล้ว ห้า ข้อแรกนี่เหมือนเป็นเรื่องที่เราเจอกันบ่อยๆ ในชีวิตเลยนะคะ ทั้งเรื่องความคิดความเชื่ออารมณ์ต่าง
ถูกต้องครับ เป็นเครื่องผูกที่ทำให้เรายังติดข้องอยู่ในภพภูมิที่ไม่สูงนัก หรือว่าในกามภพนี่แหละครับ
ๆ ค่ะ แล้วอีก ห้า ข้อหลัง หรือสังโยชน์เบื้องสูงนี่มีอะไรบ้างคะ
ครับผม อุทธมภาคิยสังโยชน์ห้าประการหลังก็คือ หนึ่ง. รูปราคะ คือความติดใจในภพที่มีรูป หรือในความสุขความสงบที่ได้จากสมาธิขั้นที่เป็นรูปฌานนะครับ หรือติดในภพที่มีรูป สอง ก็คืออรูปราคะ อันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ละเอียดกว่า คือติดใจในภพที่ไม่มีรูป หรือในสมาธิขั้นที่สูงขึ้นไปอีกคืออรูปฌาน
อืม
สาม คือมานะ อันนี้คือความถือตัวความสำคัญตน
ความเย่อหยิ่ง
ประมาณนั้นครับ คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลาว่าเราดีกว่าเขา เสมอเขา หรือแม้กระทั่งด้อยกว่าเขา มันก็เป็นมานะอย่างหนึ่ง คือยังมีความเป็นเราที่ไปเปรียบเทียบอยู่
ค่ะ เข้าใจค่ะ
สี่ อุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่านของจิต จิตมันไม่สงบ คิดไปเรื่อย ไม่นิ่ง
อ๋อ เหมือนใจลอย
ใช่ครับ เหมือนน้ำที่กระเพื่อมตลอด มองไม่เห็นเงาใต้น้ำชัดๆ ปัญญามันก็เกิดได้ไม่เต็มที่ และสุดท้ายข้อที่ ห้า คืออวิชชา
ๆ อวิชชา ความไม่รู้
ครับ คือความไม่รู้แจ้งในความจริง หรือไม่รู้อริยสัจสี่ ซึ่งเป็นความไม่รู้ตัวสุดท้ายที่ครอบงำจิตอยู่ ทำให้เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิด
โอ้แล้วในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านได้เชื่อมโยงการละสังโยชน์พวกเนี้ยกับการหลุดพ้นไว้ชัดเจนเลยไหมคะ
ชัดเจนมากครับ พระพุทธองค์ทรงชี้เลยว่า การละสังโยชน์เหล่านี้มันสัมพันธ์โดยตรงกับการบรรลุธรรมเป็นขั้นๆไปเลย คืออย่างเช่น ถ้าละสามข้อแรกได้เด็ดขาด คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา แล้วก็ศีลพัตตปรามาสก็จะบรรลุเป็นพระโสดาบันครับ
อ๋อ แค่สามข้อแรกก็เป็นพระโสดาบันแล้ว
ครับผม ถ้าละห้าข้อแรกได้หมด คือโอรัมภคิยะสังโยชน์ทั้งหมดเลย ก็จะบรรลุเป็นพระอนาคามี ไม่ต้องกลับมาเกิดในกามภพอีก
และถ้าเกิดว่าทำให้กามฉันทะกับพยาบาทแค่เบาบางลงล่ะคะ ยังไม่หมดสิ้น
อ๋อครับ ถ้าละสามข้อแรกได้เด็ดขาด แล้วก็ทำกามฉันทะกับพยาบาทให้เบาบางลงมากๆ ก็จะบรรลุเป็นพระสกทาคามีครับ คือยังกลับมาเกิดในกามภพอีกครั้งเดียว
ค่ะค่ะ เข้าใจลำดับขั้นแล้วค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ละได้หมดเลย ทั้งสิบข้อก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ดับทุกข์โดยสิ้นเชิง ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปครับ
สุดยอดเลยค่ะ เหมือนกับว่า สังโยชน์สิบนี่คือแผนที่เลยนะคะ เป็นด่านสิบด่านที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ ว่าต้องผ่านอะไรไปบ้าง ถึงจะไปถึงเป้าหมายสุดท้ายคือนิพพาน วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของสังโยชน์สิบกันแล้วนะคะเอ่อแค่นี้ก็รู้สึกว่าเป็นโครงสร้างที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ เห็นความละเอียดของจิตใจจริงๆ
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าสนใจคือการทำความเข้าใจโครงสร้างพวกนี้ มันไม่ใช่แค่ให้เรารู้จักชื่อเฉยๆนะครับ แต่มันช่วยให้เราเห็นภาพเส้นทางปฏิบัติ แล้วก็เอ่อตระหนักถึงอุปสรรคที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในใจเราเองนี่แหละครับ จะได้หาทางจัดการแก้ไขไปตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้
จริงด้วยค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย การจะละสังโยชน์แต่ละข้อให้ได้จริง ๆ มันต้องอาศัยความเข้าใจหรือการฝึกฝนแบบไหนยังไงบ้าง อันนี้คงเป็นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องไปเอ่อค้นคว้าหรือพิจารณากันต่อได้นะคะ
กราบผมเป็นเรื่องที่ต้องลงลึกในการปฏิบัติต่อไปครับ